สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับได้เวลาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับในรายการ
เศรษฐกิจนอกกรุงเศรษฐกิจภูมิภาคตั้งแต่รากหญ้าจนถึง AEC พบกับข้อมูลดีๆในรายการเศรษฐกิจนอกกรุงนะครับที่นี่ทีเดียวครับ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งโดยประมาณนะครับวันนี้เราจะไปที่จังหวัดสมุทรปราการครับใกล้กรุงเทพมหานคร เราจะไปดูนะครับเรื่องพืชผลการเกษตรอย่างหนึ่งซึ่งถือว่าขึ้นชื่อมากของจังหวัดแห่งนี้ก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับปีนี้เขาบอกว่าผลผลิตนี่สร้างราคาขายให้กับบรรดาเกษตรกรกิโลกรัมละ120 บาทเลยทีเดียวครับ
ในช่วงที่2นะครับเราจะไปกันที่บางบ่อนะครับไปดูชีวิตของป้าขาวแกบอกว่ามีเงินล้านไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่ท่านเลิกการทำนานะครับแล้วก็มาเลี้ยงปลาสลิดขายที่บางบ่อครับ
ช่วงสุดท้ายนะครับจะพาท่านผู้ชมไปที่จุดผ่อนปลนพิเศษนะครับด่านการค้าสิงขอนนะครับพื้นที่รอยต่อไทยกับทางเมียนมานะครับล่าสุดทางผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของเมียนมามาเป็นประธานเปิดร่วมกันนะครับและที่สำคัญก็คือเริ่มสำหรับการปล่อยนักท่องเที่ยวชุดแรกของไทยครับ200 กว่าคนเกือบ300 คนเข้าไปเที่ยวในฝั่งเมียนมาหรือว่าพม่าครับ
เศรษฐกิจจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ขับเคลื่อนหลักด้วยภาคของอุตสาหกรรม 99 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนี่ว่าภาคการเกษตรมีสัดส่วนเพียงแค่ 0.4% เท่านั้นนะครับแน่นอนครับถึงแม้ว่าจะมีสัดส่วนเพียงน้อยแต่ก็มีผลสำคัญนะครับต่อเรื่องของรายได้ของประชากรที่นั่น แล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นผลผลิตทางการเกษตรที่ต้องบอกว่าขึ้นชื่อที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการนั่นก็คือผลผลิตทางด้านมะม่วงนะครับโดยเฉพาะมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับก็คงต้องบอกว่าในรอบการผลิตที่เพิ่งผ่านไปหมาดๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับทำให้เกษตรกรนี่มีรายได้จากการขายผลผลิตมะม่วงนี่เขาบอกว่าน้ำดอกไม้เกรด A นี่กิโลกรัมละ120 บาทนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางเกษตรของจังหวัดสมุทรปราการก็บอกว่าสิ่งที่ได้มานี่ไม่ได้มาเพราะว่าอยู่ๆโชคช่วยก็ให้มานะครับแต่มีขั้นตอนในการผลิตขั้นตอนในการดูแลบำรุงรักษานะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเราไปติดตามกับทางท่านเกษตรจังหวัดของสมุทรปราการคุณเสรีนีอนินบนครับ ผมอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าภาคอุตสาหกรรมนะครับคือภาคเศรษฐกิจหลักที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของสมุทรปราการให้ขยายตัวเดินทางไปข้างหน้านะครับซึ่งแต่ละปีนี่มูลค่าค่อนข้างจะสูงทีเดียวแต่ภาคหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือภาคของการเกษตร หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมจังหวัดสมุทรปราการนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่จะเต็มไปด้วยหนองน้ำคลองบึงนะฮะแล้วก็จะมีโรงงานอุตสาหกรรมมากมายและเอาพื้นที่ที่ไหนไปทำการเกษตรข้อมูลล่าสุดของเกษตรจังหวัดนะครับบอกมีพื้นที่ทำเกษตรประมาณ 185,000 กว่าไร่นะครับมีครัวเรือนที่ทำเกษตรอยู่ประมาณสัก 9,800 กว่าครัวเรือนพืชเศรษฐกิจสำคัญคือข้าวมะม่วงและก็พืชผักก็จะเป็น กระเฉดและก็ขิงข่านะครับวันนี้เราอยู่กับทางท่านเกษตรจังหวัดสมุทรปราการมาตรวจสอบมาดูราคาสินค้า ราคาพืชผลทางเกษตรทั้ง 4 อย่างที่ผมว่ามานี้ในปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างและแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะครับผมอยู่กับทาง ท่านเสรณีอนินบนนะครับเกษตรจังหวัดสมุทรปราการสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
4 พืชชนิดที่ผมว่ามาสักครู่นี้คือพืชเศรษฐกิจของสมุทรปราการนะครับ
ครับ
ราคาที่ผ่านมาปียังไงเป็นยังไงบ้างครับเริ่มที่มะม่วงก่อนเพิ่งหมดฤดูกาลไป
ครับ ถ้าพูดถึงมะม่วงนะครับ
ครับ
ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็คงหนีไม่พ้นมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์4นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์เขียวนวลนะครับ
อือฮึ ครับ
ซึ่งเป็นพืชประจำถิ่นที่มีการปลูกมานานแล้วตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะครับ
ครับ
แต่ว่าลักษณะที่ปลูกที่นี่นะครับก็จะเป็นสวนดั้งเดิมนะครับ เนื่องจากว่าจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย ก็ได้รับ ข้อดีนะครับในเรื่องของการปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยนะครับก็คือสภาพดินของจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเป็นดินตะกอนปากแม่น้ำนะครับก็เลยส่งผลให้มะม่วงน้ำดอกไม้ของจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เป็นมะม่วงที่มีรสชาติดีที่สุดนะครับ
ในประเทศไทย
ในประเทศไทยจนกระทั่งผมเนี่ย
อืม ครับ
อยากจะบอกว่ามีรสชาติที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับเนื่องจากว่า
อืม
มะม่วงน้ำดอกไม้ของจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
ครับ
มีความหวานถึง 22 องศาบิกนะครับแล้วก็เมล็ดเนี่ยค่อนข้างเล็กจนกระทั่งถึงเมล็ดลีบนะครับเนื้อมะม่วงเนี่ยนะครับก็จะเป็นเนื้อที่ละเอียดนะครับมีรสชาติหวานกลมกล่อม
อืม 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 ครับ
ก็เลยทำให้มะม่วงน้ำดอกไม้ของสมุทรปราการเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็ทางจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ได้ไปจด
ครับ
ตัวบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์คือที่เราเรียกว่า GI นะครับเมื่อวันที่
อา
1 เมษายน 2557 ที่ผ่านมา
ครับ
ก็เลยทำให้มะม่วงน้ำดอกไม้ของสมุทรปราการเนี่ยเป็นที่รู้จักและก็กล่าวขานของนักบริโภคอาหารที่เป็นประเภทผลไม้นะครับ
โอ้ถ้าอย่างงี้ราคาก็ต้องดีด้วยสิ
ครับในรอบปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปี
ครับ
55-56 เนี่ยซึ่งตอนนั้นผมยังไม่ได้มาอยู่ที่นี่นะครับ
อา
มะม่วงน้ำดอกไม้ของสมุทรปราการเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้รับการดูแลแล้วก็พัฒนาน้อยนะครับ
ครับ
ราคาผลผลิตตอนนั้นก็อยู่เฉลี่ยกิโลละ 30-40 บาท
ตอนนี้เท่าไรครับ
ตอนนี้ก็เกรด A นะครับพุ่งขึ้นถึง 120 บาท
ภายในแค่2ปีที่ท่านมา
ครับก็คือเรา
ครับ
ได้เข้ามาจัดระบบการปลูกนะครับ
ครับ
ดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการดินน้ำและปุ๋ยมีการดูแลสวนในเรื่องของการป้องกันกำจัดโรคและแมลง
อืม ครับ อืม
โดยเราพัฒนาคุณภาพตามหลักเกษตรที่ดีและเหมาะสม
ครับ เรียกว่าเราใส่ใจในทุกขั้นตอนของการผลิตของการเพาะเลี้ยงของการปลูกก็เลยทำให้ได้คุณภาพ
ครับผม ครับ ครับ ก็ได้มะม่วงน้ำดอกไม้ที่มีปริมาณที่เพียงพอแล้วก็มีคุณภาพแล้วก็มีรสชาติที่อร่อยนะครับ
ที่อร่อยที่สุดในโลก อา คนต่างประเทศได้กินไหมมะม่วงนี้
ก็มีโอกาสน้อยมากนะครับ
เพราะว่าเราขายในประเทศอย่างเดียว
เพราะเราขายในประเทศอย่างเดียวก็ไม่พอขายแล้วอยากจะบอกให้ท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยว่ามะม่วงน้ำดอกไม้สมุทรปราการเนี่ยคนกินมักไม่ได้ซื้อ
ก็ไม่พอแล้ว อืม ครับ คนซื้อมักไม่ได้กินคล้ายๆทุเรียนเมืองนนท์
คนซื้อมักไม่ได้กิน นะครับ ใช่ครับเพราะว่าเป็นมะม่วงที่
<laughs> ครับ
ต้องมีการสั่งจองเวลาสุกนะครับ
อืม
ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยหรือว่าผู้ที่ต้องการบริโภค
ครับ มาจองนะฮะไม่ใช่มา
ก็ไปจองที่สวนเลยฮะ
ไม่ได้มาตกเขียวนะฮะ
ไม่ได้ตกเขียวมาจองเลยว่าเนี่ย
ไม่ตกเขียวมาจองเลย
แล้วก็มาซื้อกันถึงในสวนเลย
ครับ แสดงว่าอนาคตก็ยังดีอยู่สำหรับมะม่วงน้ำดอกไม้ของที่
ครับในปี 2558 เนี่ยผมก็ได้
ครับ
ให้นโยบายไปทางทีมงานของสำนักงานเกษตรอำเภอแล้วก็นักวิชาการทุกท่านเนี่ย
ครับ อ่า
ให้ไปให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยถึงในบ้านถึงในสวนนะครับ
ครับ อืม
ในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องการตัดแต่งกิ่งเพื่อพัฒนาคุณภาพมะม่วงเนี่ยให้มะม่วงน้ำดอกไม้ของสมุทรปราการเนี่ย
ครับ อืม ครับ อือฮึ
ได้มีผลผลิตอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
แล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะครับไม่มีศัตรูพืช
อืม ครับ
แล้วก็เราเน้นในเรื่องของการเกษตรอินทรีย์ก็คือ
อืม
เราไม่ใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะครับ
ครับ อะฮะ
เราจะใช้วิธีการเกษตรแบบผสมผสานซึ่งก็จะทำให้ไม่มีผลตกค้างต่อผลผลิตทำให้ผู้บริโภคสามารถบริโภคมะม่วงของเราเนี่ย
อืม ครับ
ได้อย่างสนิทใจว่า
โอเค
ไม่มีสารเคมีตกค้างแน่นอน
อืมนะครับแหมนี่แค่เรื่องมะม่วงนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
นะครับ
จะขออีกสักวันหนึ่งรบกวนเวลาท่านอีกสักวันหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเอามาดูใน พืชเศรษฐกิจตัวอื่นของสมุทรปราการนั่นก็คือข้าวแล้วก็ผักอย่างผักกระเฉดนะครับแล้วก็ข่าเขามีแนวโน้มหรือมีพัฒนาการอย่างไรแต่อดใจรอวันพรุ่งนี้นะครับ เรามารู้จักกับจังหวัดสมุทรปราการในเชิงของเศรษฐกิจนะครับมีพื้นที่ประมาณ 1,000 กับ 4 ตารางกิโลเมตรนะครับคิดเป็นอันดับที่ 71 ของประเทศนะครับประชากรทั้งหมด 1,261,530 คนนะครับคิดเป็นอันดับที่ 14 ของประเทศนะครับผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดนะครับในปี 2556 อยู่ที่ 683,921 ล้านบาทนะครับส่วนรายได้ประชากรต่อหัวต่อปีนะครับอยู่ที่ 352,296 บาทคิดเป็นอันดับที่ 6 ของประเทศนะครับส่วนผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดนี่คิดเป็นอันดับที่ 3 ของประเทศเลยทีเดียวนะครับภาคเกษตรนะครับมีสัดส่วนเพียงแค่ 2,458 ล้านบาทเท่านั้นหรือ 0.4% ที่เหลืออีก 99.6% เป็นนอกภาคเกษตรนะครับ 681,463 ล้านบาทนะครับในนอกภาคเกษตรนะครับตัวหลักก็จะเป็นภาคอุตสาหกรรมนะครับ 312,403 ล้านบาทการขนส่งนะครับ 150,333 ล้านบาทหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมเยอะนะครับเพราะที่นี่คือที่ตั้งของสนามบินสุวรรณภูมินั่นเองนะครับภาคค้าปลีกค้าส่งนะครับ 94,113 ล้านอสังหาริมทรัพย์ 43,725 ล้านบาทแล้วก็มีภาคสถาบันการเงินนะครับ 17,561 ล้านบาทนะครับจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมณเมษายนปี 2557 นะครับมีจำนวนโรงงานรวม 7,188 โรงงานเงินลงทุนทั้งหมด 347,873 ล้านนะครับมีการจ้างงานประมาณ 4,224 คนนะครับอุตสาหกรรมหลักก็คือผลิตภัณฑ์โลหะนะครับที่เป็นชิ้นส่วนเครื่องจักรน็อตแหวนสกรูแม่พิมพ์นะครับลำดับที่ 2 เป็นอุตสาหกรรมพลาสติกนะครับจำพวกสินค้าสำเร็จรูป ประเภทกระเป๋าภาชนะบรรจุและกล่องนะครับและลำดับสุดท้ายเป็นอุตสาหกรรมสิ่งทอที่ไม่ใช่เครื่องนุ่งห่มนะครับก็เป็นประเภทผ้าม่านผ้าใบกันแดดที่นอนและปลอกหมอนต่างๆ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้านะครับยังมีของดีอีกอย่างหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการนอกจากปลาสลิดโดยทั่วไปแล้วนะครับปลาสลิดตากแห้งโดยทั่วไปปลาสลิดหอมนะครับสามารถที่จะพลิกชีวิตของคนที่เคยทำนาข้าวกลายเป็นคนที่มีเงินเป็นแสนเป็นล้านได้ไม่ยากครับ ช่วงที่2ของเศรษฐกิจนอกกรุงนะครับยังอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับของดีอีกอย่างหนึ่งที่ใครไปใครมานะครับก็ต้องแวะไปซื้อหาเป็นของฝากนะครับนั่นก็คือปลาสลิดแต่นอกเหนือจากปลาสลิดตากแห้งโดยทั่วไปแล้วปลาสลิดหอมครับถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับมาแต่ไหนแต่ไรครับรสชาติหวานหอมนะครับแต่ว่าราคาอาจจะสูงกว่าปลาสลิดตากแห้งโดยทั่วไปสักหน่อยก็แล้วกันนะครับวันนี้น้องเอพิธีกรสุดหล่อภาคสนามของเรานะครับจะพาไปคุยกับ คุณป้าขาวนะครับซึ่งเดิมเป็นเกษตรกรทำนาแต่ว่าหลังจากเปลี่ยนจากนาข้าวมาเป็นนาปลาสลิดนะครับสุดท้ายกลายเป็นสร้างรายได้ตอนนี้เรื่องหาเงิน1 ล้านคุณป้าขาวบอกว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยครับไปติดตามครับ
รายการเศรษฐกิจนอกกรุงชุดที่2ครับกับผมอานนท์น้อยพิทักษ์และที่เห็นอยู่นี้นี่คือปลาสลิดหอมแห่งอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการซึ่งถือได้ว่าเป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรปราการนะครับและเป็นสินค้าแบรนด์เนมที่ทำให้ประชาชนในพื้นที่และผู้ที่สัญจรผ่านไปมาต้องซื้อกลับมาเป็นของฝากครับ
เป็นเวลากว่า 47 ปีแล้วที่ป้าขาวจันตะเคียนวัย 74 ปี ชาวบ้านตำบลบ้านเพรียง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ที่ยึดอาชีพแปรรูปปลาสลิดขาย โดยจุดเริ่มต้นของการทำปลาสลิดหอมป้าขาวเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า ก่อนหน้านี้มีอาชีพทำนา และเห็นปลาสลิดอยู่ในนาข้าวเป็นจำนวนมาก ตนจึงได้นำปลาสลิดมาถอดเกล็ดและตากแห้ง ขายด้วยสูตรที่คิดเอง คือนำมาหมักเกลือ1คืน ตากแดด2วัน จากนั้นนำมาลองวางขาย ปรากฏว่ามีลูกค้าติดใจ และทยอยสั่งซื้อเป็นจำนวนมาก จึงตัดสินใจหันมาเลี้ยงปลาและแปรรูปตากแห้งขายแทนการทำนา ปลาสลิดหอมขนาดเท่าฝ่ามือ ที่ผ่านการตากแดดมาแล้ว2วัน ป้าขาวบอกว่าปลาสลิดเหล่านี้จะมีลูกค้ามารับซื้อทุกวัน เพราะติดใจในรสชาติที่อร่อย และไม่เค็มจนเกินไป โดยจะมีให้เลือกถึง 3 ไซส์ ราคาส่งอยู่ที่กิโลกรัมละ 500 บาท 400 บาท และ 300 บาท ซึ่งไข่ปลาจะมีราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 200 บาท ส่วนหัวปลานั้นก็สามารถขายได้ด้วยเช่นเดียวกัน กิโลกรัมละ 30 บาท ซึ่งถือได้ว่าทุกส่วนของปลาสลิดสามารถนำมาขายได้กำไร ทุกวันนี้เงินหลักล้านป้าขาวบอกว่าหาได้อย่างสบาย
ช่วงปีใหม่ จะขายดีมากเลยค่ะ วันก็ได้ประมาณหน้าบ้านก็ประมาณ10,000 กว่าบาท ไปออกตลาดก็20,000ต่อวันเสาร์อาทิตย์ เดือนหนึ่งก็8 วัน รายได้ก็อยู่เดือนหนึ่ง8 วันน่ะ คูณไปสิ ตีวันละ15,000ที่หักอะไรแล้วนะ อาทิตย์นะอาทิตย์ต้นเดือนอ่ะจะได้เยอะอาทิตย์ปลายเดือนก็จะน้อยหน่อย
ปลาสลิดเป็นปลาน้ำจืดที่สร้างชื่อเสียงให้กับชาวบ้านบางบ่อ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ขึ้นชื่อของจังหวัด โดยชาวบ้านที่นี่มีการตั้งศูนย์เรียนรู้และแปรรูปปลาสลิดเพื่อจำหน่าย ทำให้รสชาติและคุณภาพของปลาสลิดบางบ่อยังคงเป็นเอกลักษณ์และเป็นของดีเมืองสมุทรปราการจนถึงทุกวันนี้
แหมหลายคนคงจะกระเซ้าเย้าแหย่กันนะครับและคงเคยได้ยินคำล้อเล่นกันมาที่บอกว่าปลาสลิดที่บางบ่อนะครับคืออร่อยไม่ทุกบ่อนะฮะแต่ว่าทางน้องเอยืนยันนะครับว่าปลาสลิดที่นี่อร่อยทุกบ่อจริงๆนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะไปกันที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับไปดูพิธีเปิดจุดผ่อนปลนพิเศษด่านสิงขรนะครับซึ่งจะเป็นประตูการค้าแห่งใหม่ที่เชื่อมระหว่างไทยกับเมียนมาบริเวณทางฝั่งมะลิดและตะนาวศรีครับ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายครับเศรษฐกิจนอกกรุงนะครับพูดถึงด่านสิงขรหลายต่อหลายคนอาจจะนึกถึงประวัติศาสตร์การสู้รบกันระหว่างไทยกับพม่าหรือว่าเมียนมาในอดีตนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยด่านสิงขรกำลังกลายเป็นจุดผ่อนปลนพิเศษนะครับหลังจากที่ทางผู้ว่าของประจวบคีรีขันธ์กับทางรัฐมนตรีพาณิชย์ของเมียนมานั้นร่วมเป็นประธานนะครับในการเปิดจุดผ่อนปลนที่ว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้นะครับก็ถือเป็นการส่งเสริมเรื่องการค้าขายระหว่าง2ประเทศนะครับที่สำคัญ วันที่มีการเปิดด่านร่วมกันนี่ก็เป็นวันแรกครับของนักท่องเที่ยวชาวไทยชุดแรกที่เดินทางเข้าไปเที่ยวในเมืองมะริดและเมืองใกล้เคียงของพม่านะครับไปกันเกือบๆจะ300คนครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของเมียนมาได้ร่วมกันปล่อยขบวนนักท่องเที่ยวชุดแรกจำนวน 280 คน เดินทางเข้าไปเยี่ยมชมเมืองตะนาวศรีและเมืองมะริดหลังจากได้มีการลงนามเปิดจุดผ่อนปรนพิเศษด่านสิงขรตำบลคลองวานอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อย่างเป็นทางการ โดยนักท่องเที่ยวชุดแรกได้ทำบัตรผ่านแดนชั่วคราวบริเวณด่านสิงขรก่อนออกเดินทางข้ามไปยังเมืองมะริดซึ่งทางเมียนมาอนุญาตให้ชาวไทยเดินทางไปพักได้เป็นเวลา 14 วันสำหรับผู้ที่ถือบัตรผ่านแดนส่วนผู้ถือบัตรผ่านแดนชั่วคราวสามารถพักได้ 7 วัน ในขณะเดียวกันก็มีนักท่องเที่ยวชาวเมียนมาเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมากเช่นกัน มีการนำสินค้าประเภทวัสดุก่อสร้างและเครื่องอุปโภคบริโภคผ่านข้ามแดนผ่านทางจุดผ่อนปรนพิเศษด่านสิงขรและฝ่ายไทยอนุญาตให้เข้ามาถึงอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ซึ่งสามารถพักค้างคืนได้1คืนและกลับออกทางช่องทางเดิมตามเวลาที่ด่านเปิดปิด ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยังกล่าวอีกว่าที่ผ่านมามูลค่าการค้าชายแดนเฉลี่ยปีละ 350-400 ล้านบาทแต่หลังจากที่เปิดจุดผ่อนปรนพิเศษด่านสิงขรอย่างเป็นทางการตัวเลขมูลค่าการค้าทั้งสินค้าประมงสินค้าวัสดุก่อสร้างเครื่องอุปโภคบริโภคและการท่องเที่ยวคาดว่าจะเพิ่มสูงขึ้นถึงปีละกว่า 4,000 ล้านบาททีมข่าวท้องถิ่น Spring News รายงาน
ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะครับสำหรับไทยและก็เมียนมาโดยทิ้งประวัติศาสตร์อดีตที่ขมขื่นทิ้งไว้ข้างหลังนะครับและมาร่วมกันก้าวหน้าร่วมกันพัฒนาให้สองชาติเนี่ยนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองไปพร้อมๆกันนะครับนี่แหละครับเศรษฐกิจนอกกรุงนะครับเศรษฐกิจภูมิภาคตั้งแต่รากหญ้าจนถึง AEC พบกับข้อมูลดีๆอย่างนี้นะครับในรายการเศรษฐกิจนอกกรุงนะครับวันนี้หมดเวลาเวลาหมดนะครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ